ช่วงนี้ก็ทยอยมาแบบเรื่อยๆ
เจ้าหน้าที่เพียงพอนะด้วยครับวันนี้คัดกรองด้วยเทอร์โมสแกน
วันนี้พอดีมี
Pusing itu lah.
7.7 ค่ะ 7
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ให้การสนับสนุนทั้งกำลังพลทั้ง เครื่องมือที่เรามีได้ กลับเข้ามาแล้วก็ได้ผ่านจุดคัดกรองจุดผ่อนจุดคัดกรอง แล้วก็บันทึกอะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะส่งให้กับส่วนที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการเฝ้าระวังให้คำแนะนำกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นประจำทุกวันนะครับ เดิมทีเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจ
สวยสวย
ดูนะว่าภาพนั้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ คุ้นตาน่าจะเกิดปี 57 ทางด้านแม่สอด ถ้าข้ามในช่องทางธรรมชาติของฝั่งทางโกลกก็ดีแว้งก็ดีนะครับ เราก็จะเห็นถ้าเราไปดูภาพนะครับ ถ้าพี่น้องฝั่งนี้ผู้หญิงนะครับที่ไปทำงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิมใช่ไหมครับ ก็น่าจะ สวมฮิญาบมา แต่ในรูปไม่มีเลย แล้วก็เป็นรูปเก่าด้วยนะครับ สื่อมวลชนทุกท่านก็คงมีภาพนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ขอความกรุณา อย่าเผยแพร่สิ่งต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งมันเป็นข้อความเท็จนะครับ เป็นรูปภาพที่ไปหยิบยกมา ช่องทางธรรมชาติเองท่านแม่ทัพก็ได้ ดำเนินการมาครับ เราใช้ กำลังทหารที่ เราเรียกว่ากองกำลังป้องกันชายแดนนะครับ ในการดูแล เป็นอย่างนี้มา หลายเดือนนะครับ ในเรื่องของการปิดช่องทางธรรมชาติ นะครับ แล้วก็จุดผ่อนปรน ในจังหวัดนราธิวาสเราก็จาก 9 จุดเราก็เหลืออยู่ 3 จุดครับอำเภอละ 1 จุด
ค่ะ คือจริงๆ